ตอนที่ 1 ไฟป่ามาจากไหน ทุกวันนี้ถ้าเราลองสังเกตให้ดีจะเห็นว่าภาคเหนือของเราในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายนของทุกปี จะเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เรียกว่าไฟป่า ในช่วงที่เกิดไฟป่า คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนใจอะไร มองไฟป่าเป็นเพียงเรื่องปกติ เพียงเพราะว่าไฟป่านั้นเกิดขึ้นทุกปี บางก็คิดว่าเดี๋ยวก็มีหน่วยงานเข้าไปจัดการ บางก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็ดับไปเอง ทุกคนมองเป็นเรื่องไกลตัว แต่หารู้ไหมว่าไฟป่านั้นเป็นภัยเงียบที่พร้อมจะจู่โจมคุณได้ทุกเวลา เพราะเราไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรเมื่อเกิดไฟป่า งั้นเราลองมาทำความรู้จักกับไฟป่าให้มากขึ้นกันดีกว่า ไฟป่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ไฟป่าจะเกิดขึ้นได้นั้นต้องมีปัจจัยที่สำคัญ 3 อย่างด้วยกันคือ 1. ความร้อน 2. ก๊าซออกซิเจน 3. เชื้อเพลิง จึงจะสามารถทำให้เกิดไฟขึ้นได้ องค์ประกอบทั้ง 3 สิ่งนี้เราเรียกว่าสามเหลี่ยมไฟ หากขาดองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไป ไฟก็จะไม่สามารถเกิดขึ้น โดยปกตินั้นในป่ามีทั้งเชื้อเพลิง เช่น กิ่งไม้ใบไม้แห้งต่างๆ และก๊าซออกซิเจนอยู่แล้ว หากมีความร้อนเกิดขึ้น ย่อมทำให้เกิดไฟ ฉะนั้นความร้อนจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟป่าขึ้น สำหรับต้นเหตุที่ทำให้เกิดความร้อนขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นไฟป่า อาจจะเกิดจากธรรมชาติเอง เช่น ต้นไม้เสียดสีกัน ฟ้าผ่าเป็นต้น แต่ในประเทศไทยไม่พบไฟป่าที่เกิดขึ้นโดยความร้อนจากธรรมชาติ ส่วนใหญ่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ทั้งสิ้น มนุษย์จึงเป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดไฟป่า โดยสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟป่าด้วยฝีมือของมนุษย์ ทั้งตั้งใจหรือโดยประมาทในประเทศไทย แบ่งตามลักษณะของกิจกรรมได้ดังนี้ สาเหตุอันดับหนึ่งคือการหาของป่า การเก็บผักหวาน การเก็บเห็ด เก็บฟืน เพราะการจุดไฟส่วนใหญ่เพื่อกระตุ้นการแตกใบใหม่ของผักหวาน กระตุ้นการงอกของเห็ด 2. การเผาไร่ เผากำจัดวัชพืช เพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูก โดยปราศจากการควบคุม ทำให้ไฟลุกลามเข้าไปในป่า 3. การล่าสัตว์ เป็นการจุดไฟเพื่อให้สัตว์หนีออกจากที่ซ่อน เพื่อสะดวกในการล่า 4. ความขัดแย้งของชาวบ้าน อาจเกิดความขัดแย้งกับหน่วยราชการในพื้นที่ แล้วแกล้งจุดไฟเผาป่า ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ามนุษย์นั้นเป็นตัวการหลักในการทำให้เกิดไฟป่า ฉะนั้นตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าไฟป่าก่อให้เกิดผลกระทบอะไรบ้าง แล้วใครบ้างที่จะได้รับผลกระทบ